ทุกคนครับพอดีมาเจอต้นมะม่วงหลังบ้านนะครับผมเป็นมะม่วงพันธุ์อะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ของหลังบ้านน้านะครับผมโอ้ลูกมันเบ้อเร่อเลยครับผม ลูก ใหญ่เท่าหน้าเลยครับทุกคน ไปดูกันครับ ไปดูกันใกล้ๆครับทุกคน ว่า <laughs> ดูครับทุกคนใหญ่เท่าฝ่ามือครับทุกคนนี่ครับนะเดี๋ยวเราเด็ดไปชิมกันครับทุกคนว่ามันจะรสชาติเป็นยังไงบ้างนะครับผมอร่อยขนาดไหน อันนี้สามารถกินดิบได้นะครับผมเห็นน้าบอกเดี๋ยวเรามาชิมกันดูครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงบ้างครับเนาะไปเลยครับผม
ทุกคนครับ วันนี้เดี๋ยว จะมา นี่ชิมมะม่วง ต้นที่ไปเด็ดมาเมื่อกี้นะครับเนาะโอ้โหดูครับ มะม่วงอะไรเนี่ย ลูกเท่าหน้าเลยดูนะ ดูกันชัดๆโอ้โหเบลเลอร์เฮอร์เลย เอ่อ น้าเขาบอกว่า มันเป็นไอ เขาเรียกอะไร มะม่วงมันม่วงหวาน กินดิบได้อ่าเดี๋ยวมาลองดูครับว่า ดิบไม่ดิบ หวานไม่หวานเนาะ โอ้ เดี๋ยว ไปดูนะครับ โอ้โห ทั้งเพราะเลย มา อืม อืม เพราะว่า โอเค มันจะเป็นหวานอมเปรี้ยวครับ อืม เนี่ย ถ้าทำเอ่อ น้ำพริกน้ำปลาหวานนี่โอเคเลย ไม่เปรี้ยว ไม่หวานจนเกินไป แบบกินก็โอเค อืม อืม อร่อยครับ อืม แต่พอดีเลยครับเนี่ยดู อืม จะออกเหลืองๆหน่อยครับนะ ดู อืม วันนี้นี่มาได้ ประจวบเหมาะ พอดีเป๊ะ ฝนตกครับทุกคน ฝนตกแดดออก อืม มีที่ไหนเนี่ย อืม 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 เดี๋ยวมาชิม มะม่วง อีกอันที่มัน อ่าร่วงสุกเต็มต้นนะครับผมนี่อันเนี้ย อันนี้ก็น่าจะอร่อย ดู อ่านี่เลย นี่ครับ กินแบบง่ายๆทุกคนนี่เลย ใช้ช้อน กินเหมือนมะละกอเลยครับ อืม หวานอร่อย บรรยากาศครับ กินไปด้วย เสียงฝนตกไปด้วย อืม ฟ้าไม่ร้องลมไม่มาก็โอเคแล้วครับ อืม อร่อยครับ ครับมาต่อกันอีกสิ่งนะครับผม อ่า อืม อร่อย อืม อืม อร่อยเป็นคนละแบบครับ ดูครับทุกคน อย่างนี้นะครับ อยู่บ้านนอก มีแต่ เดี๋ยวให้มันออกตรงนั้น <laughs> นี่ครับ คืออยู่บ้านนอก มีสวนหลังบ้านแล้วก็ อยากกินอะไรก็ปลูกไว้ครับ อืม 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 วันนี้บรรยากาศดี ฝนตกแดดออก นกกระจอกเข้ารัง น่าจะกินไม่หมดนะครับทุกคนลูกมันใหญ่มากนะครับ อืม เริ่มตกแรงขึ้นมาแล้วครับ อืม อืม กล้องสั่นเลยลมแรง ไม่เป็นไรครับ ขากล้องเอาอยู่ สัก อันหนึ่งเนาะ แล้วก็ เดี๋ยวขอตบท้าย มะม่วงสุกอีกสักอันนะครับ นะครับ เหลืองเลย สุกนี่กินง่ายครับเนี่ยครับ ใช้ช้อน ใช้ช้อนแบบนี้ นี่ออกมาง่ายๆเลยครับผม นะครับ หมดแล้ว อันหนึ่ง อืมครับผม อืม อร่อยเลย หมดแล้ว อืม ใหญ่มากทุกคน โอเคครับทุกคนวันนี้ประมาณนี้ก่อนนะครับผม ไปแล้วครับผมทุกคนบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ บรรยากาศดีมาก ไปดื่มน้ำหน่อย
เอาบรรยากาศฝนตกมาให้ทุกคนดูกันนะครับผมนี่ครับผมฝนตกค่อนข้างแรงนะครับแต่ว่าฝนตกแดดออกนี่ครับบรรยากาศโดยรวมนะครับผม